วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
สภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตของสัตว์ กระรอกอาศัยอยู่บนต้นไม้ นกเกาะอยู่บนกิ่งไม้ ผีเสื้อดูดกินน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ ปลาอาศัยอยู่ในน้ำ หอยทากอาศัยอยู่บนพื้นดิน